ลาเอาน้ำตาอาบเท้าพี่ จากวันนี้คงไม่มีพบอีกคน ถ้อยวจีหญิงคนหนึ่งที่แสนจน ห่วงล้นรักเท่าฟ้าดินมาลาย ขอให้เขารักพี่เถิดที่รัก
ให้แล้วล่ะ
เพียงสักเพียงไหลได้มันไม้คลองสุขร่มเย็นเป็นมันปลายอย่าพ่ายเหมือนน้องผู้มองใจ และในการไปข้านี้จงไปดีไปคอง อย่าทุกข์หลายคือจังน้อง ใจละลอง สัมวาฝัน แสนรำพัน โอ้ยละนาโอ้ยเด้ น้อง ไม่พบเลยนะรู้ไหม เสียใจเป็นอย่างไรฤทธิ์มัน ตอนนี้มันตกที่ฉัน ความจริงไม่ใช่ความฝัน ฉันพบกับมันฉันจึงรู้ความจริงเหมือนโดนปืนยิงการถูกทอดทิ้งมันเจ็บช้ำเพียงไร ถึงรักก็ต้องหักห้ามใจถึงทำไม่ได้ก็สุดวิสัยเต็มที เธอจะอย่าเหมือนฉันมันมองไม่ เสียละ วันต่อไปพี่อย่าได้กล้ำกลืนเบื่อฉันแล้วเธอไปรักคนอื่นวันนี้เธอชื่นวันหน้าอาจกินน้ำตาดินหรือฟ้าอินพรมย่อมยังดินหรือฟ้าอินพรมย่อมยังฟังเสียงผู้ข้าบ่นอฟ้าบนสูงมุ่งมาดแบ่งสมปรารถนาคิด หญิงคนนั้น
มีไผมี
หญิงคนนั้นอย่ามีภัยมีผิดนอกใจไม่มางจนใจสั่งดอมกันทุกอย่างทางเดินราบเรื่นปูด้วยเป็นพรมอย่าตรมอย่าตรมอย่านอนซึมเศร้าน้ำตาเช็ดเข่าแสนทรมานหัวใจเหมือนไฟเผาผลาญ กลุ้มใจจนไม่ห่วงสังขารแสนทรมานไม่แต่งเนื้อแต่งตัวตามัวมืดมนเหมือนคนมีกรรมนี่แหละนะเขาเรียกว่าช้ำเช้าเย็นกลืนกล้ำมองไม่เห็นเส้นทาง คิดพลางใจหลอนใจสั่น คิดพลางใจหลอนใจสั่น ย้ำนะ
คือมันเป็นภาษานอน
คือมันเป็นประสาทอ่อนๆย้ำนอนหลับแล้วสะดุ้งเป็นบ้าอยู่สวนยาเหมือนฉันนอนตรมมองไม่คิดว่าเสียใจมันเป็นเพื่อน มันเป็นเพื่อน
บ่ได้ร้องจักปีแล้ว
เพิ่นสิเขียนบ่ค่อยถูกปานใดเนื้อเพลงมัน
นู่นนี่ละเขียน
เออมันบ่ค่อยถูกปานใด
นู่นสิมาถามอยู่แม่กลับมาเด้อ
ฮะแม่
ฮะ
บ่ได้ร้องจักปีแล้ว
โอ้ บ่แม่นสิ
สาม
เกือบสามสิบปีแล้ว
แล้วเพลงนี้เคยเล่นสดจะเทื่อปะ
บ่
บ่เคย